สวัสดีครับ ผม Pete Phornphrapa ครับ เป็นผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของเอ่อ Wonder Fruit Festival นะครับ วันนี้อยากจะชวนทุกคนมาทำอะไรที่แบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ก็ตอนเดินทางทุกๆวันเนี่ยครับผมก็จะเห็นรถไฟฟ้าวิ่งไปวิ่งมา ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นไอเดียที่ดี ถ้าเกิดเราเอารถไฟฟ้าเนี่ยมาเป็น medium ของการสื่อสารเรื่องงานศิลปะ ก็เลยก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าอยากจะคุมรถ บี ที เอส ทั้งข้างในข้างนอกให้เป็นงานศิลปะเคลื่อนที่ ตอนคิดถึงศิลปินที่จะมาร่วมงานนี้ ก็มีศิลปินร่วมสมัยคนไทยคนหนึ่งที่ที่มีชื่อเสียง และที่ผมชื่นชมมากนะฮะก็ชื่ออาจารย์คามินเลิศชัยประเสริฐ
ผมคามินเลิศชัยประเสริฐพอฟังคอนเซปต์ที่เขามาคุยกับผมแล้วผมรู้สึกเออผมก็อยากอยากอยากจะร่วมงานกับเขาอะนะแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะมีไอเดีย แล้วพอคุยกับคุณพีซแล้วผมก็รู้สึกว่าเออเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่มันขาดหายไปในในในสังคมไทยเอ่อในใน ad ที่เราเห็นทั่วไปก็คือตัวคอนเทนต์ตัวคอนเทนต์ที่มันเป็นเรื่องของเอ่อความเป็นเอ่อ humanity ความเป็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ที่มีอยู่ในเราทุกคนมันมันหายไปมันมีแต่คุณค่าที่เป็นเปลือกแล้วผมว่าไอ้ไอ้ตรงนี้ที่มันซัดทายให้ผมรู้สึกอยากจะนำเสนอไอ้ตัวความคิดที่มันเป็นเรื่องของโครงสร้างที่มันเป็นเรื่องสปิริตที่อยู่ข้างในของของชีวิตแล้วผมก็เลยบวกกับไอ้ตัว fractal ที่มันเป็นเรื่องของเอ่อ geometric ที่มันเป็นเรื่องของโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตหรือธรรมชาติทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นบนจักรวาลเนี่ยบนโลกโปรเจกต์ตัวนี้ก็คือคือ spiritual fractal ที่ผมอยากจะนำเสนอว่าเราจะเข้าถึงจุดนั้นผ่านกระบวนการนี้ได้ยังไงแต่แต่จริงๆไม่ใช่กระบวนการเราจะเข้าใจมันได้ยังไงแล้วผมพยายามจะ present มันออกมาในทาง visual culture
คือการต้องระดมทุนเนี่ยเพราะว่ามันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับ มันคือรถไฟฟ้าอย่างที่เห็นกันมันก็ใหญ่มหาศาล เราก็ได้รับการสนับสนุนจาก บี ที เอส บางส่วน แต่ว่าความตั้งใจของเราคือทั้ง wrap ทั้งข้างในทั้งข้างนอก ซึ่งจะมีค่า production cost ที่ที่ค่อนข้างเยอะ แต่ลองคิดถึงสิ่งที่จะจะเห็นคนเห็นเป็นล้านล้านคนน่ะมองเห็นจากทุกมุมจะได้เห็นแล้วก็ได้มีได้มีข้อคิด บางคนที่อาจจะไม่ต้องอยากคิดก็เห็นเพื่อการสวยงามก็ได้นะครับสิ่งที่จะได้คืนกับการช่วยสนับสนุนอันนี้ก็จะได้ limited edition print ที่เราสร้างมาเพื่อแคมเปญนี้โดยเฉพาะ แล้วก็ได้ทั้งรถไฟโมเดลรถไฟ แล้วก็ได้ทั้ง ดี วี ดี box ที่อาจารย์คามินก็ได้ออกแบบโดยพิเศษ แล้วก็ข้างใน ดี วี ดี เนี่ยจะก็จะเล่าความลึกซึ้งเกี่ยวกับตัว fractal ด้วยความหมายของงานศิลปะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนโปรเจกต์นี้ที่ทำให้ผมได้มีโอกาส แบ่งปันองค์ความรู้ที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับสังคมหรือคนอื่นที่ที่ที่รับรู้มันและอาจจะทำให้เราเข้าใจถึงคุณค่าที่มีอยู่ในเราทุกคน นะฮะ
ก็อยากจะชวนทุกๆคนนะครับ มาร่วมสนับสนุนแคมเปญ Universal Connection ผ่าน asiola dot com ขอบคุณครับ